ดูเหมือนว่าการตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของซาดิโอมาเน่ดูจะเป็นการเลือกที่ผิดพลาดของทุกฝ่ายลิเวอร์พูลเสียหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในเกมรุกขณะที่บาเยิร์นไม่ได้นักเตะที่สามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างหลังจากการหายไปของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ที่ย้ายไปยังบาร์เซโลนาส่วนมาเน่ก็ฟอร์มตกอย่างไม่น่าเชื่อจนถึงตอนนี้ตัวรุกวัยสามสิบเอ็ดปีทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูจากสามสิบสองเกมรวมทุกรายการให้กับบาเยิร์นแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือมาเน่ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองถึงแปดเกมและไม่ได้เป็นคีย์แมนของทีมเหมือนตอนอยู่ลิเวอร์พูลอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นข่าวฉาวที่ร้อนแรงที่สุดเกี่ยวกับมาเน่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคือการที่เจ้าตัวไปต่อยเลรอยซานเน่เพื่อนร่วมทีมบาเยิร์นหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกที่บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาเหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มจากมาเน่ที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังและซานเน่เริ่มโต้เถียงกันในสนามจากจังหวะการบุกของทีมและเมื่อทั้งคู่กลับมาที่ห้องแต่งตัวหลังจบเกมก็ยังคงอารมณ์ค้างกันอยู่แต่สุดท้ายกลายเป็นมาเน่ที่ทนไม่ไหวเข้าไปชกซานเน่จนปากแตกหลังข่าวแพร่กระจายออกไปผู้บริหารของบาเยิร์นจึงตัดสินใจลงโทษโดยการถอดชื่อมาเน่ออกจากเกมบุนเดสลีกาที่พบกับฮอฟเฟนไฮม์และสั่งปรับเงินถึง ห้าแสน ยูโรหรือประมาณ สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าผู้บริหารของบาเยิร์นไม่พอใจพฤติกรรมของมาเน่อย่างมากและมีความเป็นไปได้สูงว่าปีกชาวเซเนกัลอาจจะโดนปล่อยตัวออกจากทัพเสือใต้หลังจบฤดูกาลนี้นับตั้งแต่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาเล่นกับบาเยิร์นนั้นมาเน่ยังไม่สามารถหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเองได้เลยไม่ว่าจะเป็นในยุคการคุมทีมของยูเลียนนาเกลมันหรือโทมัสทูเคิลเองก็ตามในตอนที่นาเกลมันคุมทีมบาเยิร์นเขามอบบทบาทให้มาเน่ไปเล่นกองหน้าตัวกลางแทนที่ของเลวันดอฟสกี้แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งที่มาเน่ไม่ถนัดและก็โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังหลังจากทูเคิลเข้ามารับงานต่อเขาโยกมาเน่กลับไปประจำการทางริมเส้นฝั่งซ้ายเหมือนตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลแต่กลายเป็นว่ามาเน่ดูสับสนและเล่นไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นอย่างไรก็ตามทูเคิลยังคงมองโลกในแง่ดีโดยอธิบายว่าคุณต้องใช้เวลาในการปรับตัวหลังจากเปลี่ยนสโมสรใหม่แม้ว่าจะมีประสบการณ์มากแค่ไหนก็ตามกองหน้าอย่างซาดิโอเป็นคนเรียนรู้ได้ไวนั่นคือกุญแจสำคัญมันเกี่ยวกับความไว้วางใจและความอดทนเพื่อที่เขาจะได้กลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งดูเหมือนว่ามาเน่จะสูญเสียความมั่นใจที่เคยทำได้สมัยที่ยังอยู่กับลิเวอร์พูลทั้งในเรื่องการเอาชนะกองหลังในการดวลตัวต่อตัวความคิดสร้างสรรค์และการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบขาดเหมือนเดิมทูเคิลให้สัมภาษณ์ถึงความอดทนที่ต้องรอคอยฟอร์มของมาเน่ให้กลับมาแต่บาเยิร์นพวกเขาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และต้องการความสำเร็จทันทีดังนั้นผู้เล่นในวัยมากถึงสามสิบเอ็ดปีที่กำลังสูญเสียความมั่นใจและมีพฤติกรรมที่สร้างปัญหาก็น่าจะอยู่ในถิ่นอาริอันอารีนาต่อไปได้ไม่นาน